5,000 sub 5,000 sub เร็วเมื่อไหร่ช่องBPLAYTOYSจะ5,000 sub กระทืบไลค์หน่อยสิ5,000 sub 5,000 sub 5,000 sub 5,000 sub
ทำอะไรอะชิ้น
กำลังกด subscribe ให้ช่องBPLAYTOYSสู่ 5,000 sub
ฮะ 5,000 ซับ
ใช่ 5,000 sub รู้ไหมช่องBPLAYTOYSกำลังจะสู่ 5,000 subscriber เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe ให้ถึง 5,000 sub ด้วย ขอบคุณทุกคนมากครับ ไปแล้วครับ
ทาง GM ก็แจกตัวละครฟรียกเซิร์ฟเลยนะครับ มีฮายาโตะกับคาเปล่านะครับ ที่น่าสนใจสำหรับคนที่ยังไม่มีนะครับ ส่วนผมก็มีแล้ว ไม่รู้จะเลือกตัวไหนเลยครับ มาเอาเป็น นูเทลล่าแล้วกันนะครับ เพราะว่ายังไม่มีนะครับ skin อันนี้เพื่อไปเล่นนอกหมอกเวลาดัน rank นั่นเองนะครับ ร้านค้าโมโคกลับมาอีกแล้วนะครับ ตอนลูกแก้วแห่งมนตานะครับ ก็มาคราวนี้ ดีมากเลยนะครับ มีซองควงดีแท็กแล้วก็ สกา หัวใจนะครับ ที่เป็นสกาวาเลนไทน์ครับ คือมันการันตีได้ถาวรเลยนะสำหรับซองควงดีแท็กนะครับ แต่ว่าผมมีซองควงอยู่แล้วก็เลยเอา เป็น ผ้าปิดปากแล้วกันตัวผ้าปิดปากตัวเนี้ย แล้วก็ของรางวัลพิเศษก็เอาเป็นตัวละครแล้วกันนะ ตัวรางวัลพิเศษแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ของผมได้เป็น ตัวนี้นะครับเอาวูฟล่าดีกว่ามั้งครับ เพื่อนๆเลือกอะไรกันครับ แต่ผมว่าของรางวัลพิเศษไม่สำคัญเท่าตัวรางวัลใหญ่นะครับ ตัวรางวัลใหญ่ดีมากเลยนะครับ ใครที่รอซองควงดีแท็กอยู่ โอ้โห คุ้มมากเลยนะครับ ผมก็เลือกเป็นตัว 2 อันนี้แล้วกันนะครับ ชุดก็จะเอาตัว ผ้าปิดปากอย่างเดียวครับ ก็กติกาก็ง่ายๆเลยนะครับ เลือกของรางวัลได้แล้ว 2 ชิ้น แล้วก็มาเริ่มสุ่มกันนะครับ 1 2 3 4 5 6 6 ชิ้นนะครับ เริ่มต้นที่ 9 เพชร ก็คือว่าล้างหมดตู้ยังไงการันตีได้ถาวรอยู่แล้วนะครับ ออกไหมเนี่ย โห ไม่ออกแน่นอนผมว่า เห็นไหม กล่องสุ่ม skin ปืน ล้างตู้แน่นอน ยาวไปฮะ ยาวไปฮะ ก็ 49 เพชรต่อไป โอ้โห ไม่ได้แน่นอนผมว่า รหัสผมสุ่มอะไรไม่ค่อยได้ดีๆเลยนะ โอ้โห เห็นไหมกล่องสุ่ม skin ปืน 199 เพชรนะครับ ออกไหมเนี่ย โอ้โห ตั๋ว เฮ้ย <laughs> โอ้โห บางทีก็เกลือเกินไปนะครับ 299 เพชรจัดไปฮะ ออกไหม โอ้โห ตั๋ว10ใบ 299 เพชร พระเจ้า เฮ้ย 399 ออกอีกเนอะ ไม่อยากล้างตู้เลย ป๊าดโถเอ้ย ได้ตัวละครนะครับ ครั้งสุดท้าย 999 เพชรนะครับ โอ้โห ได้ชุดมาแล้วนะครับ สำหรับร้านค้าแห่งโมโคคราวนี้ดีมากเลยนะครับ ขอบคุณ GM มากเลยนะครับ ทาง GM ก็เอาใจสายฟรีช่วงปิดเทอม แล้วก็ตรงกับวันสงกรานต์พอดีนะครับ เก็บโทเค็นนะครับ ก็ไม่เชิงเก็บหรอกครับ เล่นแล้วก็ได้รับโทเค็นตามเวลาที่กำหนดนะครับ ครึ่งชั่วโมง 15 นาที 60 นาทีอะไรครับ แล้วก็เอามาแลกของนะครับ ของรางวัลใหญ่เป็นชุด 7 จระเข้นะ เขาเรียกว่าชุดอะไรอ่ะ เนี่ยชุดแตงโมนะครับ เป็นชุดย้อมสีแต่ว่าทำสีออกมาลงตัวเลยนะครับ คู่สีลงตัวมากเลยนะครับสำหรับชุดนี้นะครับ มี 4 ชิ้นนะครับ ตัวโทเค็นผมยังเหลือเดี๋ยวแลกเป็นชุดเสื้อกล้าม อันนี้มาก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไปเก็บโทเค็นมาเพิ่ม พอผมไปเก็บมาเพิ่มเรียบร้อยแล้วนะครับ เสียดายนะครับ ระยะเวลาการแลกมันแค่2วันไง เสาร์อาทิตย์ เล่นอาทิตย์หนึ่งแล้วก็มาแลกเสาร์อาทิตย์นะ โอ้โห ถ้าใครไม่ได้เล่นทุกวันนี้เก็บไม่ทันแน่นอน 7K หล่อเท่นะครับ ก็ชุดผู้ชายที่มาเข้ากับชุดเซ็ตผู้หญิงก่อนหน้านี้นะครับ แต่ว่าชุดนี้ไม่ได้แจกฟรีนะครับ เสียเพชรสุ่มนะครับ ออกแบบคู่สีมาดีเหมือนชุดผู้หญิงเลยนะครับ ก็เข้ากับธีมวันสงกรานต์ของประเทศไทยนะครับ ของรางวัลในตู้ก็ <laughs> เดิมๆเกลือๆเลยนะครับ ของรางวัลที่เราหมุนได้แล้วมันซ้ำเราสามารถเอามา ย่อยหมุนต่อได้อีกนะครับเพื่อนๆ นี่เดี๋ยวไปดูชุดผู้ชายกันก่อนนะครับ ผมชอบรองเท้ามากเลยนะครับ ตัวผ้าปิดปากที่เป็นรูปยักษ์นะ หน้ายักษ์ปากยักษ์อะ แต่ว่าของรางวัลอย่างอื่นก็เดิมๆเกลือเลย ผมว่ากิจกรรมนี้น่าจะดีที่สุดสำหรับเดือนเมษายนนี้แล้วนะครับ ก็ทาง GM แจก เพชรคูณ 3 นั่นเองนะครับเพื่อนๆสำหรับ คนที่เข้ามาเล่นกิจกรรมช่วงนี้นะครับ กติกาการเล่นก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ เพื่อนๆหลายคนอาจจะงงนะครับ ทาง GM เขาก็อธิบายไว้คร่าวๆแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นกิจกรรมนี้แล้วก็อธิบายให้เพื่อนๆได้ฟังนะครับ ก็เข้ามา ล็อกอินเข้ามานะครับ มันจะมีให้เราสุ่ม ฟรีทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปอ่านกฎกติกากันก่อนนะ ระยะเวลาการร่วมกิจกรรม 10 ถึง 16 เมษายนนี้เท่านั้นนะครับ ก็แค่ 6 วันเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราปาฟรีทีหนึ่งก่อนเลยกันนะครับ นี่ครับ ด้านซ้ายจะเป็นจำนวนเพชรขั้นต่ำที่เราต้องเสียนะครับ แล้วก็ด้านขวาตัวผู้ชายเป็นโบนัสที่เราจะได้ โอ้โห โบนัสผมได้ 40 เอง เราสามารถ เปลี่ยน refresh ได้เรื่อยๆเลยนะครับ ครั้งละ 9 เพชรนะครับ จะ refresh ด้านซ้ายหรือว่าด้านขวาก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ ลองสุ่มให้ดูนะ แต่ว่า มันคงไม่ได้ถึง 200% หรอกครับ ผมดูรีวิวหลายๆช่องแล้วเขาก็เต็มที่ 80 100 อะครับ แต่ว่าไม่เห็นมีใครได้100กว่าเลยนะครับ สำหรับกิจกรรมนี้นะครับ มันเล่นได้ 3 ครั้งเลยนะครับ แล้วก็รับโบนัสสูงสุดถึง 15,000 เพชรเลยนะครับเพื่อนๆ คือครั้งละ 5,000 3 ครั้งนะครับ ไม่ว่าเราจะได้โบนัสมากเท่าไหร่ แต่ว่าเรารับได้ครั้งละ 5,000 แค่นั้นนะครับเพื่อนๆ ผมว่าจะลองสุ่มสัก 10 ครั้งนะครับ ถ้าออกไม่เยอะผมก็น่าจะพอแล้วอ่ะ โอ้ 50% 50% นี่ก็ถือว่าน้อยนะครับ เพราะว่าขั้นต่ำ GM บอกว่า 40% โห นี่ 50% สุ่มต่อ ได้ไหมเนี่ย โอ้โห 50 อีกแล้ว โอ้โห ขอสัก 80% 90 ก็ยังดีนะ โอ้โห ออก 50 ออกไหมเนี่ย โอ้โห 40% เนี่ยเพื่อนๆก็ลองเล่นไปเลยนะครับ ยังไงก็คำนวณเพชรที่เสียไปกับเพชรที่จะได้มาด้วยนะครับ ว่าคุ้มหรือเปล่า โอ้โห ถ้าเรา refresh สุ่มไปเรื่อยๆสัก 10 ครั้งในครั้งละ 9 เพชร 10 ครั้งก็ 90 เพชรไปแล้วนะครับเพื่อนๆ 70% เอาดีไหมเนี่ย เพชรขั้นต่ำผม ไม่เปลี่ยนแล้วดีกว่านะ 1,199 โห เพราะว่า เปลี่ยนไปมันได้เคยได้ โอ้ย ได้ไหมเนี่ย โอ้โห 40% สุดยอดไปเลย GM เกลือจริงๆ ยาวไปฮะ โอ้โห 60% <laughs> โอ้ย ยาวไปฮะ โอ้ 50 โอ้โห เฉียดสัก 80 ผมว่าผมพอแล้วนะ โอ้โห 40 100% 200% มันคงไม่ออกง่ายขนาดนั้นหรอก เพราะว่าถ้าออกง่ายมันก็ไม่ใช่กิจกรรมที่ GM เขาจะมาดูดเงินเพื่อนๆหรอกครับ เขาก็ให้เราสุ่มไปเรื่อยๆครับ เพราะว่า เอา9เพชรมาล่อไง แต่ว่าเราเผลอกดไปเรื่อยๆเนี่ย เราอาจจะหมดไปเยอะก็ได้นะครับเพื่อนๆ เนี่ยผมยังได้ 40% อยู่เลยครับ ก็สำหรับใครที่เติมเยอะๆก็เฮ้ย 80% มาแล้วนะครับ โอ้โห ผมพอแล้วดีกว่า 80% เนี่ย โอ้ย กว่าจะมา หลังจากที่เพื่อนๆหมุนสุ่มเป็นที่พอใจแล้วนะครับ ทาง GM ก็บอกว่าเติมผ่านช่องทางไหนก็ได้นะครับ ผ่าน ID เกม ผ่านการีน่า ผ่านเว็บเติมเกมต่างๆนะครับ ผมก็ ไปเติมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ 2,180 ก็ได้โบนัส 1,744 เพชร รวมเป็น 3,924 เพชรเลยนะครับเพื่อนๆ โอ้โห ก็ได้โบนัสเยอะอยู่นะครับ คุ้มเลยนะครับ เราสามารถใช้สิทธิ์ได้ 3 ครั้งนะครับเพื่อนๆ หลังจากที่เรารับไปแล้วครั้งหนึ่งก็ refresh ปาโป่งได้ฟรีอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอ้โห ถ้าได้ 100% นี้ผมเติมอีกเลยนะ โอ้โห 40% หยุดก่อนดีกว่า หลังจากที่เรากดรับเพชรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพชรจะยังไม่เข้าเรานะครับ เราต้อง refresh เกมครั้งหนึ่งนะครับ แล้วเข้ามาใหม่ เพชรจะอยู่ในกล่องจดหมายนั่นเองนะครับ แล้วก็กดรับนะครับ แค่นี้เพชรก็เข้า ID เราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง BPLAYTOYS นะครับ วันนี้ผมก็เอาชุดที่เพิ่งได้มา ชุดอาหมวย 7K อันนี้นะครับ หรือว่าชุดแตงโมนั่นเองนะครับ ที่เขาเรียกกันแต่ผมเรียกชื่อไม่ถูกนะครับ เดี๋ยวเอาชุดนี้ไปรีวิวให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับ แต่มีกันยกเซิร์ฟเลยนะครับ ใครเป็นสายฟรีก็ถือว่าคุ้มเลยนะครับ วันนี้ผมมากับ น้องโจ๊กเกอร์นะครับ น้องแพท แล้วก็น้องข้าวหอมนะครับ น้องโจ๊กเกอร์อยู่ป.6 น้องแพทอยู่ป.3 แล้วก็น้องข้าวหอมก็อยู่ป.3 นะครับ ก็มาเล่นสนุกกับน้องๆเขานะครับ เล่นกันสนุกเพลินๆไม่เครียดไม่ให้จริงจังอะไรมากครับ เล่นเอาสนุก เพื่อนๆคนไหนอยากเล่นอยากทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ Free Fire อยากออกคลิปกับผมก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวหาเวลามาทำคอนเทนต์เล่นกันสนุกๆกันนะครับ ก่อนจะไปชมคลิปกันคลิปนี้ขอคนละไลค์สัก 5,000 ไลค์นะครับ เป็นกำลังใจให้BPLAYTOYSด้วยนะครับเพื่อนๆ
เอาปืนอะไรดี
ฮัลโหลโจโจ
ทำไมเสียงดังจัง
ก่อน
โอ้ เกือบแตก
ข้างล่างนะเฮ้ย
ระวังหัวแตกหนึ่งแล้ว
สวยสวย เอา
หัวแตกสอง
เรียบร้อยตกมาตาย
หัวแตกสอง
ลงเลยมามันจะได้เลิก ไปเอามาก่อนพี่ ใช้หูฟัง
หนึ่ง แป๊บหนึ่งเด็ก แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวชวนเล่นหมด แต่ชวนหมดเล่นเกาะสวัสดิ์ตาหน้า เกาะสวัสดิ์10 คน
ก็
นะ
ก็สว่างไม่ถูก
เกาะสวรรค์ไง
ใช่
ก็เล่นอยู่ตอนเนี้ย
เหรอ
วางนะ ใจแตกระวังมันมีตัวอ้อม เอามา โอ้ใจแตก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนะ เฮ้ยช่วยด้วย
You choose all your efforts, you're up then you're down. This love isn't
เจ๊
แพ้
normal, it's killing me now. Feeling like I'm on a battlefield, I've been at war. First you tell me that you finished, then you said you wanted more.
ออกไป ดิ
Every day is something different, but you tell me what you want.
รับ ของ
It's hard for me to reason
พี่ชิ้นตายอ่ะ
I've been on the low and I've been hurting every day. No matter what the story is, I never get it straight.
กันนะ
I think it might be better
พี่บอล พี่ชิ้น
ว่า
อัดคลิปตอนไหน
เนี่ยอัดอยู่
ฮะ
อยู่
อัดอยู่
เออ
พี่หอม
หืม
ได้ลงคลิปแล้ว
อะไรอ่ะ
ได้ลงคลิปแล้วไง
เค
Ay, it's hard to say to you, it's hard to say to you, I might try another time, I guess I might. You've been looking, you've been so searching up. What you hope, hoping for, you got one for. I've been driving by, driving by, hoping that you see me pass, hoping that it's gonna last. See me from behind, memory from the past.
โอ้โห
Yeah, I just my last. I've been on moving so fast, said it won't finish so last.
พี่ จะตายแล้วโย
Oh, can I fuck with me my flow? Can I pass me on the low? Said it won't tell me she please. Always coming you real.
อุ้ยอุ้ย
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ระเบิด
Hold it out, waiting for the First blood.
อุ้ย
ของมัน เดี๋ยวไปชุบเดี๋ยวไปชุบเอ้า
See who the showers to be, but you're holding out, holding out, holding out for me.
มัน ไปตอนไหนมันไปยัง ไง เอ้าแพทบุกไปเลย
ไม่เคย
It's hard to say to you, it's hard to say to
เดียว
I might try another time,
นี่มันขยันเจาะจัง
นะ เออนะ
มีโฟตาโน่เลยเอ้า
ได้ เฮ้ย ข้าวหอมมันมี
อุ้ย
เป็นมัน
ระวัง แตก
แตกไปดิแตกไปดิแตกไปดิ
แพท ชื่อช่องชื่ออะไรนะชื่อช่องอ่ะ
อย่าพิมพ์อย่าพิมพ์ไม่ได้
อีก
เป็น
ขอกระสุน เออ อืม พอพอพอ
ชิวๆครับชิว
อุ้ย แล้ว
บุกไปแล้ว
ๆ
ระวัง
First blood.
โอ้น้อง เอ้าอะไรหลบไม่ทันดาว
เราคงรู้จักแล้วก็ได้นะ
มันอยู่อีกฝั่งมันมาเติมเลย
เดียว
ต้อง
เอามาก่อน คน
อะไรเนี่ย
เออ
คุณยังมีเลยเข้ามาแอค อืม
อืม
กินแพ็คกิน เอาเลย
Double kill.
แตกไป
เออ
อัมโพเราจะแตกอยู่แล้ว
ทำเบาๆเสียงหน่อยก็ได้
อืม จนเลยครับคุณ
ทำไมอะ มันทำยังไงอะ
ใช้เพชรเปลืองปะ ได้ข่าวว่าใช้เพชรเปลือง
เพชรพี่ยังเหลืออยู่พันกว่าเพชรเลย
เหรอ
เออ
โอ้โห เหลือคนเยอะ
ว่าวันแรกมีกี่เพชรแล้วเนี่ย ก็กุ้มไว้ก็กุ้มไว้
รู้รู้อยู่ตรงนี้อยู่ตรง อยู่ข้างบนบ้านนะ บ้านนี้เขาหอดตามมา
ขึ้นมาขึ้นมาให้หมดขึ้นมาให้หมด
อือหือ
เดี๋ยวแชมป์ก่อน อีแตก
ใจเย็นใจเย็น
โอ้ติดผนังเมื่อกี้หัวแตกแหละ
They say life's a bitch, I can't leave her. My heart frozen like I dipped it in a freezer.
ใจเย็นไอ้บู
Feeling numb like I got put under the needle. You can feel it when it's coming through the speakers.
มันอยู่ตรง ไหนไม่ เห็น
They say life's a bitch, she a keeper. So I'ma fuck the world, I'm a teaser. It's been getting way too heavy, need a breather. Now you telling me to stay, give me a reason.
ระวัง
โจเออ เออ
Fell in love when I was young. Yeah, I fucked it up, understand that I was dumb.
เฮ้ย
I can taste the bitterness that lingers on my tongue, or the breath of innocence that's been filling up my lungs.
รีบรีบเลยนะรีบ
I've been getting money, I got
เออ
Back.
เราใกล้จะแตกแล้วตอนเนี้ย
That you
ช่วยหน่อย
the one. Then you went and fucked that dude, told me it don't mean none.
อยู่
Try to lie to me about it, I could feel it in my gut.
จะ คอยบอก
I made a promise
อุ้ยทำไมยิงหัวสองเมตรไม่ตาย
mother to my kids. Tell me what I gotta do, and tell me how I'm supposed to live.
สามสาม
my back, you put a knife up in my ribs, and
เอ้ย
Double kill.
I can't believe you said all this.
หัวสองเม็ดไม่ตายเมื่อกี้
That cake for me.
สองเม็ดไม่แตก
ก็ดูเอาเองทีอะครับน้องๆ
ก็สนุกมากเลยนะครับ น้องแพทกับน้องข้าวหอมก็ป.3 ฝีมือก็ใช้ได้เลยนะครับ อายุยังน้อยกันทั้งคู่เลยนะครับ ขอบคุณน้องๆมากเลยนะครับ ที่มาเล่นสนุกมาออกคลิปกับพี่นะครับ ก็มาช่วยพี่ทำคลิปนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ ฝากเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่กดติดตามกด Subscribe ช่อง BPLAYTOYS ด้วยนะครับ ตอนนี้ 7,000 ซับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ปีนี้มุ่งหน้าสู่ 10,000 ซับไปด้วยกันนะครับ ขอฝากเพจ Facebook นิดนึงนะครับ BPLAYTOYS นะครับ หรือว่า BPLAYTOYS Gaming ก็ได้นะครับ ช่วยไปกดถูกใจกดติดตามเพจ Facebook ให้ผมนิดนึงนะครับ ผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description แล้วนะครับเพื่อนๆ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อน สวัสดีครับ